คุณกำลังฟัง PosmassPoscast
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเด็กข้างสนามกับรายการบอลบอย
บอลบอย
นั่นเองครับ ซึ่งใน อี พี นี้ของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องราวกึ่งชีวประวัติ ของนักเตะสอง สองตำนานแล้วกันที่ เรียกได้ว่าไม่ลงรอยกันมากว่า สิบยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งเขาก็คือรอยคีนกับอัลฟ์อิงเกฮาเลนครับผม
อืม
ซึ่งสองคนนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าพูดก็เข้าก็คือมีปัญหากันในสนามจน มีเรื่องกันภายนอกขึ้นทรงขึ้นศาลกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกเหตุการณ์นั้นกันครับ
ครับ
รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้เคยเกือบได้เล่นทีมเดียวกันมาก่อนด้วย
นอตติงแฮมฟอเรสต์
ใช่ คือในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ย
อืม
แมนยูได้ไปซื้อรอยคีนมาจาก นอตติงแฮมฟอเรสต์ เป็นราคา สามจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นนักเตะแพงที่สุดในอังกฤษ
โอ้ ตอนนั้นก็ถือว่าราคาสูงมาก
ในตอนนั้นเลย ใช่แล้ว
อ่า
ซึ่ง ในปีเดียวกันน่ะ หลังจากที่ นอตติงแฮม ขายรอยคีนไปก็ไปซื้อ
อืม
อ่า ฮาแลนด์มาจากลีกนอร์เวย์
อ่า
ซึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็อายุไล่เลี่ยกันก็คือคีน ยี่สิบสอง ฮาแลนด์ตอนนั้นก็ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็คืออีกนิดนึงอ่ะเกือบได้เกือบได้เล่นด้วยกันแล้วก็คือ อ่า ฟอเรสต์เนี่ยเอาเงินของที่ซื้อไอ้ที่ขายคีนไปไปซื้อฮาแลนด์มา
อืม
อ่ะ ตอนนั้นก็ผ่านไป หลังจากวันนั้น หนึ่งเก้าเก้าสาม ผ่านไป สี่ ปีต่างคนต่างเติบโตหน้าที่ในการงานแล้วก็
อืม
รอยคีนเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นตำแหน่งกัปตันทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
อืม
แทนที่คันโตนาที่เอ่อ
แขวนสตั๊ดไปตอนตอนนั้น
เปิดสตาร์ทไปแล้ว ใช่ ส่วน อ่าฮาแลนด์เนี่ยก็ ย้ายจากฟอเรสต์ไปอยู่ทีมใหญ่ขึ้นก็คือลีดยูไนเต็ด
อืม
ด้วยราคา สองจุดห้า ล้านปอนด์ แล้วก็เหตุการณ์มาเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับเป็นเกมที่แมนยูเนี่ยต้องไปเจอลีดที่เอเวอร์แลนด์โรด
อืม อืม
ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยคีนกับฮาแลนด์เนี่ยเป็น ตัวจริงทั้งคู่เลย
อ่า
ซึ่งก็ลงสนามในแผงมิดฟิลด์แล้วก็ ปะทะกันตลอดทั้งเกม แล้วก็มีจังหวะหนึ่งครับ เป็นจังหวะที่แมนยูเนี่ยกำลังจะบุกอยู่
อืม
คีนเลี้ยงไปถึงเกือบถึงหน้าเขตโทษแล้ว แล้วทีนี้เนี่ย อ่าเหมือนมีจังหวะปะทะกับฮาแลนด์ แล้วก็ล่วงไป
อ่า อืม
เข้าไปในกรอบเขตโทษเลยเพื่อ แบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนกับจะเรียกจะเรียกจุดโทษอะไรเงี้ย แล้วก็เออนอนเจ็บร้องโอดโอย แล้วทีนี้ฮาแลนด์ก็เลยคิดว่า เอ้ย จงใจอ่ะ
อ่า
มันจงใจล้มในกรอบเขตโทษเพื่อจะเอาลูกโทษหรือเปล่า คิดว่าคีนแกล้งทำไม่ได้เจ็บจริงๆหรอกอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยวิ่งเข้ามา หลังจากปะทะเสร็จปุ๊บก็วิ่งเข้ามาด่า เหมือนกับรอยคีนว่าเออลุกขึ้นมาซะ อย่าสำออยอะไรประมาณนี้นะ
อ่า
เหมือนกับว่า เออรีบๆขึ้นมาเล่นหน่อย อย่าอย่าสำออย อย่าไปแกล้งทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คีนบอกทีหลังว่าตอนนั้นเนี่ยคีนเขาเจ็บจริงๆเนาะ
อ่า
แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมทำไมถึงมาพูดแบบนั้นเนี่ย แบบตัวเองเจ็บจริงๆอ่ะเจ็บถึงขนาดที่ว่าโดนหามออกจากสนามไปเลยตอนนั้น
อ่า
ซึ่งทำให้ในเกมนั้นเนี่ย แมนยูแพ้ลีดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เพราะว่าเล่นกันสิบต่อสิบเอ็ดอะเนาะมันก็ด้วยความที่จำนวนมันต่างกัน
อืม
ซึ่งเอ่อในตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่คีนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ลงเล่นไม่ได้อีกเลยหนึ่งปีแล้วก็ปิดฉากฤดูกาลนั้นไปเลย
อ่า ก็คือเป็น เอ็น ซี แอล เนี่ยแหละที่นักฟุตบอลต้องหลายๆคนเจอแล้วก็
อืม
หายต้องหายไประยะเวลานาน
ใช่ซึ่งในฤดูกาลนั้นเนี่ยเอ่อหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ย ในเกมนั้นจริงๆอ่าแชมป์เนี่ยมันคืออาร์เซนอลแต่ว่าจุดจุดเปลี่ยนก็คือตอนนั้นแมนยูเนี่ยคะแนนต่างจากอาร์เซนอลแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเอง
อืม อ่า
ซึ่งคีนเขาก็เลยมองว่า ในเกมวันนั้นเนี่ยถ้าเขาถ้าเขาไม่โดนเหตุการณ์นั้นมาหรือว่าถ้าแมนยูไม่แพ้คือต่อให้เสมออะลูกอ่าลูกได้เสียแมนยูเยอะกว่าอยู่ดี
อืม
คือต่อให้เสมอยังไงแมนยูก็ต้องได้แชมป์
อืม
และพอมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นกับฮาลันด์แล้วก็คีนเนี่ยเขาก็เลยมองว่า มันไม่พอใจอ่ะเขามันเป็นอ่าฮาแลนด์เป็นเป็นเป็นมีส่วนที่ทำให้เขาไม่ได้เล่นในเกมนั้นแล้วก็ทำให้เกมแพ้ไปแล้วก็ เป็นเหมือนกับว่า อ่าฤดูกาลแรกของเขาที่เป็นกัปตันทีมแมนยูด้วยแล้วก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ทั้งที่ก่อนหน้าเนี่ยก็ชนะมาสองสองฤดูกาลติดเลยเขาก็รู้สึกว่าอืมมันไม่ได้แล้ว
อืม อ่า อ่า
มันมันมันเสียหน้ามันเสียฟอร์มเขาก็เลยรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยต้องเอาคืนมาให้ได้
อ่า
อืม หลังจากฤดูกาลอ่าเก้าเจ็ดผ่านไปปีหนึ่งก็ อ่าคีนกับฮาแลนด์ก็ได้ลงมาตัวจริงอีกครั้งก็ลงมาเจอกันทั้งในลีกแล้วก็นอกลีกประมาณสี่ครั้งแต่ก็ คีนเขาบอกว่าอ่ามันไม่มีมันไม่มีจังหวะที่ให้เล่นกลับก็เลยปล่อยผ่านไปในฤดูกาลนั้นนะครับ ทีนี้พอเข้าสู่ปีสองพันเนี่ยฮาแลนด์ได้ย้ายเขาไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นอ่าเมืองเมืองคู่แข่งของแมนแมนยูนะครับ
ทีมร่วมเมือง
อ่าทีมร่วมเมือง
ทีมทีมคู่อริในเมืองเดียวกัน
ใช่เป็น เหมือนดาร์บี้แมตช์อะไรอย่างนี้
อ่า
ซึ่งก็ทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสปะทะกันอีกครั้งในเกมดาร์บี้แมตช์ตอน เมษาปีสองพันหนึ่งครับซึ่งเป็นนัดนั้นเป็นนัดที่สามสิบสี่แล้วของฤดูกาลคือเกือบจะจบแล้ว
อ่า
ฤดูกาลหนึ่งเขาจะแข่งกันสามสิบแปดนัดนะครับ ซึ่ง ข้อเท็จจริงก็คือในเวลานั้นเนี่ย แมนยูอ่ะด้วยแต้มของแมนยูที่มันนำห่างจากที่สองมาเกือบยี่สิบแต้มก็เท่ากับว่าจริงๆอ่ะได้แชมป์ไปแล้วก็แค่แข่งไปให้มันจบจบเกมเฉยๆแล้วก็ส่วนที่อื่นๆเนี่ยเอาจริงก็ตกรอบไปแล้วแหละ
อ่า อืม
ซึ่งมันก็คือเหมือนกับเป็นโอกาสทองของคีนที่ ทำให้ เล่นกับอ่าฮาลันกลับในเกมนั้นเพราะว่าคือต่อให้เขาโดนอะไรลงไปมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับทีมมากเพราะยังไงตัวเองทีมแมนยูก็ได้แชมป์ไปแล้ว
อืม อืม
ก็ในระหว่างเกมดาร์บี้แมตช์เนี่ยทั้งสองทีมก็เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อืม
จนกระทั่งนาทีที่แปดสิบห้าครับรอยคีนเนี่ยวิ่งไปถีบปุ่ม เปิดปุ่มถีบ
อืม
ฮาแลนด์ที่เข่าขวา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็โดนใบแดงทันทีแน่นอนอ่ะซึ่งแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่ารอยคีนคิดอะไรอยู่ถึงไปเปิดปุ่มใส่เข่าขนาดนั้น
อ่า
อาจจะคิดว่าเออมันเป็นแค่การปะทะกันในระหว่างเกมหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นดาร์บี้แมตช์คีนเขาก็เลยเออมีอารมณ์ร่วมกับเกมมากๆอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
สุดท้ายแล้ว มันก็มีผลกรรมตามมาครับก็คือคีนเนี่ยได้โดน เอฟ เอ หรือว่าสมาคมฟุตบอลสั่งแบนไปสี่นัดแล้วก็ปรับเงินไป ห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สองแสน กว่าบาทในในสมัยนั้นนะครับเป็นเงินไทยแล้วก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องสโมสรด้วยเพราะว่ายังไงแมนยูมันก็ได้แชมป์ไปแล้วต่อให้เขาไม่ได้ลงในอีก
อ่า อืม
สามสี่ นัดที่เหลือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืม
แต่กลับกันครับ ฮาแลนด์เนี่ยจริงๆแล้วฮาแลนด์เนี่ยมีเหมือนกับอาการเจ็บที่เข่าซ้ายอยู่แล้ว
อืม
และด้วยความที่โดนรอยคีนเนี่ยเปิดปุ่มใส่ที่เข่าขวาด้วยก็กลายเป็นคู่เลย
อ่า
หนักลงไม่ได้เลยทีนี้ ก็ถูกหามเข้าส่งโรงพยาบาลแล้วก็หมดสภาพนักกีฬาไปเลยในในในวันนั้น
อืม
ซึ่งหลังจากที่รอยคีนเนี่ยโดนเอ้ยซึ่งหลังจากที่ฮาแลนด์เนี่ยโดนรอยคีนเล่นงานไป เขาก็ลงเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์ได้สาม สามสี่นัดหลังจากนั้น
อืม
แล้วก็แขวนสตั๊ดไปเลยในเวลาอายุแค่สามสิบปีเท่านั้นเอง
อ่า
เร็วมาก ซึ่งหมอเนี่ยเขาบอกว่า อาการของฮาแลนด์เนี่ยหนักเกินที่จะรักษาได้แล้วเพราะว่ามันเป็นเข่าทั้งสองข้างเลยคือต่อให้รักษาหายผ่าตัดมันก็กลับมาเล่นอีกเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
อ่า
อืมก็เลยทำให้ต้องแขวนสตั๊ดกันไปแล้วก็ยอมรับชะตากรรม แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันควรจะจบแค่นั้นแหละก็คือเหมือนกับเป็นการกระทบกระทบกระทั่งกันของนักเตะในสนามฝ่ายหนึ่งเจ็บ
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งถูกปรับแล้วก็เรื่องจบกันไปแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่จบแค่นั้น
อืม
สิ่งที่ทำให้เรื่องมันพลิกผันเนี่ยก็คือตอนปีสองพันสองเดือนกันยายน มันแค่ระยะเวลาปีกว่าๆหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เปิดปุ่มใส่ฮาแลนด์
อืม
คีนเขาก็เลยออกอ่าเหมือนกับหนังสือชีวประวัติของตัวเองอะที่ใช้ชื่อว่าคีน
อืม
แล้วก็ในนั้นเนี่ยมันมีบทบทหนึ่งที่มีบทสัมภาษณ์ที่บอกว่า เอ่อเกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่ตัวเองเนี่ยไปถีบใส่ฮาแลนด์ไว้
อืม
คือถ้าแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่า ผมรอมานานกว่าสามปีแล้วในตอนนั้นเนี่ยผมเห็นเขาได้บอลอยู่แล้วผมก็รอจังหวะที่ใช่ที่สุดแต่ผมก็จะเล่นแม่งให้หนักเลย ผมก็จะเล่นบอลหรือเปล่าวะก็งั้นมั้ง แต่มึงรับลูกถีบกูไปเลยไอ้เปรต
อืม
มึงมาด่ากูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ แน่นอนเขาเหมือนเขาก็บอกว่าเออแน่นอนผมรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองทำอะไรลงไปผมไม่ต้องรอให้ผู้ตัดสินยกใบแดงมาให้หรอกผม หมุนตัวออกจากสนามตัวเองไปเลย
อืม
แล้วเขาก็ตบทิ้งท้ายด้วยบอกว่าผมไม่รู้สึกผมไม่ได้รู้สึกเสียใจตอนที่ทำลงไปอ่ะสิ่งที่ผมคิดก็คือ ช่างดิใครทำอะไรก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นทุกคนก็รู้ว่า
อืม
นี่เป็นสไตล์การเล่นของผมตาต่อตาฟันต่อฟันอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือเหมือนกับเป็นบทสัมภาษณ์ที่อยู่ในชีวประวัติของหนังสือรอยคีน ที่เขาแต่งขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อหนังสือเล่มนี้มันออกมาและฮาแลนด์ได้อ่านเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกโกรธมากเพราะว่า
อืม
เขาได้มารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ปะทะกันแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วมันเป็นการที่คีนเนี่ยจงใจจงใจเล่นงานเขาแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยฮาแลนด์ก็เลยทำเรื่องถึง เอฟ เอ ให้ลงโทษรอยคีนให้หนักขึ้น ในขณะที่แบบสื่อมวลชนก็ประณามว่าเออถึงแม้จะเป็น เอ่อโกรธแค้นกันขนาดไหนมันก็ไม่ควรที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยหมดสภาพอาชีพนักกีฬาไป
อืม
มันก็เหมือนกับว่าอาชีพเดียวกันน่ะผ่อนผ่อนปรนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็มี
อืม
สื่อกันประณามรอยคีนไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็รวมถึงแฟนบอลของแมนยูเองด้วยที่มองว่าการกระทำนี้มันมันไม่ถูกต้อง
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยทาง เอฟ เอ ก็ต้องเปิดการไต่สวนพิเศษขึ้นมา เพื่อหาข้อสรุปว่าเออมันเป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างก็เหมือนกับในศาลน่ะแต่ว่าไม่ใช่ศาลเพราะว่านี่เป็นประชุมที่เป็น ห้องประชุมในสนามรีบ็อกสเตเดียมที่เมืองโบตัน
อืม
ถึงแม้ว่าจะมันไม่ใช่ศาลเนี่ยแต่ว่ามันก็มีการตั้งทนายมาสู้คดีกันเหมือนกับในศาลเลย เมื่อการไต่สวนเริ่มขึ้นเนี่ยทนายของฝั่งฮาแลนด์เนี่ยที่ชื่อว่าจิมสเตอร์แมนเนี่ยเป็นคนที่มีแบบจิตวิทยาดีมากแล้วก็เขาหยิบหนังสือของฮาไอของรอยคีนขึ้นมาแล้วบอกว่าอันเนี้ยคือหนังสือของคุณใช่ไหม อ่ะคีนก็บอกว่าใช่ แล้วเขาก็ถามต่อว่า อ่ะถ้างั้นแปลว่าทุกคำที่อยู่หนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณเป็นคนพูดออกมาจริงๆใช่หรือเปล่า
อืม
เขาก็ตอบว่าใช่แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เขียนเองนะเขาให้ Ghost Rider เป็นคนเขียน
อืม
ซึ่งไอ้คำว่า Ghost Rider นี่ก็คือเหมือนกับเอ่อนักเขียนไร้นามเป็นจ้างนักเขียนออกมาอย่างเงี้ย Writer ที่หมายถึงการเขียนนะฮะ
อืม
ซึ่ง Ghost Writer คนนั้นเนี่ยชื่อว่าเอมอนดัฟฟี่เป็นคนเขียนให้เขา เขาก็มีหน้าที่แบบแค่เล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจิมที่เป็นทนายของฮาแลนด์ก็เปิดวิดีโอเทปเทปนั้นขึ้นมา คีนก็รู้สึกแบบหัวร้อนว่าจะเปิดวิดีโอ เรื่องราวเก่าๆซ้ำมาทำไมไม่อยากจะรื้อฟื้นแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเออเนี่ยต้องต้องต้องปรับเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหร่ก็บอกมาอะไรเงี้ยคือเขาเหมือนกับเออให้มันจบๆไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง จุดพีคมันอยู่ตรงที่ว่าจิมเนี่ยที่เป็นทนายของฝั่งฮาแลนด์ดันไปเบิกตัว Ghost Writer ของคีนมา
อ่า
เออทีนี้ก็เลยต้องมารู้แล้วว่าจะได้รู้แล้วว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ฝั่งเอมอนดัฟฟี่ที่เป็น Ghost Writer เนี่ยก็บอกกับกรรมการของ เอฟ เอ บอกว่า เอ่อ สิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาเขียนมาจากการพูดของคีนเขารับฟังจากการพูดของคีนมาแล้วก็ เอฟ เอ ก็บอกว่า คุณดัฟฟี่แล้วตอนที่คุณเขียนเนี่ยคุณคิดว่า คีนเนี่ยตั้งใจทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วดัฟฟี่ก็เลยตอบว่าไม่มีข้อสงสัยเลยก็คือ without a doubt ก็คือแน่นอนไม่มีข้อสงสัยเลย
อืม
ซึ่ง คีนก็เลยตกใจมากเพราะว่าดัฟฟี่มันควรจะเป็น ghostwriter ของเขาควรจะอยู่ข้างๆเขาควรจะอยู่ฝั่งเขาแต่พอมันมาตอบอย่างนั้นนะก็คือแน่นอนแทนที่เขาจะตอบว่าอืมก็อาจจะนะผมคิดว่างั้นนะก็คือมันอย่างน้อยมันก็มีเล่ห์เหลี่ยมให้แบบพลิกแพลงไว้บ้าง
อืม
แต่ในเมื่อเขาบอกว่าใช่ครับมันไม่มีข้อสงสัยเลยแน่นอนอะไรเงี้ยมันก็ยืนยันไปแล้วว่าคีนมันคีนเขาจงใจที่จะเล่นงานฮาลันจริง
อืม
ๆคือในช่วงท้ายเนี่ยก็เอ่อรอยคีนก็มีการให้การเพิ่มเติมบอกว่า การเล่นฟุตบอลของเขาเนี่ยก็เป็นสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วแมนยูอะเนาะดุดันเข้าบอลหนักมีการเล่นแบบถึงพริกถึงขิงกันในสมัยนั้น
อืม
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาจะเล่นฮาแลนด์จริงๆเนี่ย เขาคงไม่ต้องรอแบบ สามสี่ ปีให้ถึงตอนนั้นหรอกเขาจะเล่นตั้งแต่ฤดูกาลถัดไปที่เจอกันแล้ว
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า อย่าลืมนะว่าพอฮาแลนด์เนี่ยโดนเขาเปิดปุ่มใส่ไปอ่ะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะสองสามเกมเขาก็ลงเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์อยู่ก็คือมันแสดงว่ามันก็อาการมันก็ไม่ได้หนักมาก
อืม อืม
เขายังเล่นได้อยู่อะไรอย่างนี้แต่ว่า ต่อให้รอยคีนพูดไปยังไง ด้วยความที่หลักฐานพยานหลักฐานที่เป็นเทปวิดีโออย่างเงี้ยมันก็มัดตัวแล้วว่าสิ่งที่รอยคีนทำมันมันชัดเจนว่าเขาจงใจทำ ซึ่งมันก็มาปิดกรอบสุดท้ายที่ประโยคของเขาในชีวประวัติก็คือที่เขาบอกว่าผมกะจะเล่นบอลน่ะเหรอก็งั้นมั้งซึ่งไอ้คำว่างั้นมั้งเนี่ยมันก็ สื่อได้บอกว่าเขาไม่ได้จงใจที่จะเล่นบอล ไอ้คำว่างั้นมั้งนี่คือมันแน่นอนว่าเขาเขาเล่นคนแน่นอนอ่ะ
อืม
อืม ซึ่ง บทสรุปคดีก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคีนก็โดนปรับเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์แล้วก็ เอ่อ ต้องมอบให้ฮาลันแล้วก็ฝั่งทนายอีก ห้าหมื่น
อืม
แล้วก็ต้องโดนแมนยูทีมต้นสังกัดตัวเองเนี่ยถูกปรับค่าเหนื่อยอีกสองสัปดาห์เป็น สองแสน ปอนด์ซึ่งทั้งหมดเนี่ย
อืม
คีนโดนไปประมาณ สี่แสน ปอนด์หรือถ้าเป็นเงินไทยสมัยนั้นก็ราวๆสามสิบล้านบาทเลยเป็นโทษแบนที่เอ้ยเป็นโทษปรับที่เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสมัยนั้นแหละแล้วก็
อืม อืม
เพิ่มเติมจากการที่โดน เอฟ เอ แบนสี่นัดก็โดนเพิ่มอีกในปีสองพันสองเนี่ยโดนเพิ่มไปอีกห้านัด ซึ่งพอเรื่องราวในศาลนี้มันจบไปอ่ะ
อืม
เอ่อสุดท้ายแล้วฮาลันชนะในรูปคดีก็จริงก็คือ ตัวเองชนะในรูปคดีแล้วก็ได้ตังค์ด้วยคีนเป็นคนผิดแต่ว่าเขาบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะมันมันไม่คุ้มเลยกับการที่ได้เงินมาจำนวนนึง แล้วก็ตัวเองเลิกเล่นไปอ่ะมันเหมือนกับการปิดฉากอาชีพตัวเองไปสมบูรณ์เลย
อืม
ไม่มีโอกาสได้เกิดคือถ้าเขายังเล่นอยู่อย่างน้อยเขาก็ได้ได้เงินมากกว่าที่ที่เป็นค่าปรับอ่ะ มันโอกาสเขาน่าน่าจะสดใสมากกว่านี้ เอ่อแล้วก็ที่เขาบอกว่า ทำไมเรื่องมันผ่านไปขนาดนั้นแล้วเราถึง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 มาฟ้อง เอฟ เอ อะไรอย่างนี้ให้มาลงโทษรอยคีนเขาบอกว่าการที่รอยคีนมันทำหนังสืออย่างนี้ออกมาเนี่ยเขาไม่อยากให้แฟนๆรุ่นหลังที่เป็นนักบอลหรือว่าเด็กเยาวชนที่มองรอยคีนเป็นไอดอล
อืม
มองว่าไอการกระทำของรอยคีนที่ไปทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพมันคือเรื่องที่ถูกต้อง
อืม
เขาว่า เขาเขาเขาไม่อยากให้ฮีโร่เขาไม่อยากให้แบบว่าเด็กๆมองฮีโร่ของเขาว่าการทำร้ายคนเป็นสิ่งที่ถูก อืม ซึ่งหลังจากจบเหตุการณ์นั้นไปก็ฮาลันก็ได้ย้ายออกแขวนสตั๊ดปุ๊บก็ย้ายออกจากเกาะอังกฤษไปเลยกลับไปที่นอร์เวย์แล้วก็พาลูกชายที่ชื่อว่าเออร์ลิงฮาลันกลับไปด้วย
อืม
ซึ่งเป็นเด็กปีศาจในปัจจุบันนี้นะก็ หลังจากนั้นรอยคีนก็ แขวนสตั๊ด อีกไม่นานก็แขวนสตั๊ดแล้วก็ผันตัวไปเป็นโค้ชแล้วก็มาเป็นอ่า commentator ในปัจจุบัน
อืม
ซึ่งฝั่งรอยคีนเนี่ยหลังจากนั้นก็ เขาก็เคยบอกว่าอ่าในชีวิตนี้เนี่ยเขามีเรื่องที่ทำไปแล้วนะ รู้สึกเสียใจอยู่หลายอย่างแต่ว่า หนึ่งในเรื่องที่เขาไม่เคยเสียใจเลยก็คือเรื่องในเหตุการณ์นั้น
อืม
ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะก็คือเหตุการณ์ที่ไปทำร้ายฮาลัน
อ่า
ซึ่งฮาลันก็ออกมาบอกอีกว่า เออ ผมย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ้ยผมไปย้ายผมย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่ามันเป็นเมืองคู่แข่งของแมนยูเป็นเมือง เมืองเมืองอันเนี้ย
อืม
แล้วผมไม่ได้ชอบนักเตะที่ผมเขาเรียกอะไรนะ ผมไม่ชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่านักเตะบางคน
อืม
ซึ่งเขาก็พูดแค่ว่าบางคนแต่ว่าเราเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นไอ้คำว่าบางคนน่ะมันมันไม่มีใครหรอกนอกจากรอยคีน
อ่า
อืม
นอกจากเหตุการณ์ของรอยคีนแล้วก็ตระกูลฮาแลนด์ที่ถือว่าเป็นการทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพแต่ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เพิ่งครบรอบ
ใช่
สามสิบ ปีไปในการทำร้ายเหมือนกันแต่ไม่ใช่นักฟุตบอลด้วยกันแต่เป็นนักฟุตบอลและแฟนบอลครับ
อืม อืม
ทุกคนก็น่าจะจดจำเหตุการณ์เรื่องกังฟูคิกได้ของเอริกคันโตนา
อืม
และเรื่องราวนี้จะถูกเล่าในพอดแคสต์ อี พี หน้าของบอลบอย อี พี สาม ครับ
ครับผม สำหรับ อี พี สองนี้ก็ขอจบกันไปแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม